ดูก่อนท่านผู้เจริญ พระกพรหมหลงไปในอวิชชาแล้วหนอ พระกพรหมหลงไปในอวิชชาแล้วหนอ กล่าวยกย่องสถานที่ที่ไม่แน่นอนว่าแน่นอน ไม่เที่ยงแท้ว่าเที่ยงแท้ เหตุอันให้พ้นทุกข์อื่นมีอยู่กลับบอกไม่มี พอพูดอย่างนี้ พญามารนะครับ ซึ่งคอยติดตามพระพุทธองค์มาโดยตลอด คอยดูว่าวันนี้ท่านจะไปที่ไหน ไปโปรดใคร ถ้าพอจะขัดขวางได้เนี่ยก็จะทำ ซึ่งเวลานี้ก็เช่นกัน รู้ว่าพระองค์เนี่ยเสด็จมาพรหมโลก ก็คอยติดตาม พอได้โอกาสเนี่ยก็เข้าสิงพรหมบริวารองค์หนึ่งครับ แล้วกล่าวค้านขึ้นว่า ภิกษุ ท่านอย่าได้แย้งคำของพระกพรหมเลย ท่านไม่รู้หรือว่าพระกพรหมน่ะคือใคร ท่านดูสิ ท่านไม่เห็นเหล่าพรหมทั้งหลายที่มาประชุมกันหรือ ก็พระกพรหมผู้นี้แหละเป็นผู้ปกครอง เป็นใหญ่กว่าพรหมทั้งหลาย เป็นผู้สร้าง